กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะมาสาธิตการทำแปลงผักเกษตรผสมผสาน แบบเกษตรแบบยั่งยืน ช่วงนี้โควิดระบาดไม่มีค่า รายรับมีแต่รายจ่ายเกงยีนขายไม่ได้ก็หันมาทำอย่างนี้กิน ทำกา ตาอา ว่ามือดีแห่งหมูไผ่ อันนี้ปลูกชะอมครับเอาไว้กันหมา วิธีปลูกชะอมที่ถูกต้องเราต้องเอียง 45 องศา ห่างกันสักนิ้ว2นิ้วอะไรอย่างเงี้ยปลูกไป ใครสนใจเอาไปทำได้นะครับอยู่ว่างๆโรคระบาด
อันไหนก้านเล็กเสียบสองอันเลย
ตากล้องรู้ดีไปงั้นไม่รู้เรื่องอะไรนะ เชื่อผม โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย สนใจติดต่อกล้าชะอมบอกได้นะครับ
กะเพราด้วยเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดรูประฆังกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระ และเรื่องไร้สาระ จากผม
ลงให้ยานดักเลยจะสวยเลย เมื่อเขาบอกต้องอยู่อย่างเดียวกันเหรอ
โอ้ยทำให้มันดีๆหน่อยสิอันสุดท้ายนะ
เอ้าเดี๋ยวมันก็ตั้งมันเองเนี่ย
เดี๋ยวมันตายไม่ใช่อะไรหรอก
ถ่ายวิวทิวทัศน์ตรงนี้ ถ่ายนั่นถ่ายนี่มั่งอยู่ที่เดียวเลย
เดี๋ยวให้ลองปลูกแต่ผักชี
ระดับผมต้องพวก ของยากๆพวกทุเรียนแอปเปิ้ลนู่น ปลูกต้นไม้นี่ไม่ค่อยถนัดหรอก อาทิตย์เดียวก็ได้ผลผลิต กินได้เลยครับ
เดิน มึงปลูกมามึง
ช่วงนี้กลับมาอยู่บ้านเกงยีนขายไม่ได้
ปลูกให้รอบ
คิดว่าหลังมิถุนาเราจะมียีนดีๆมาให้ท่านผู้ชม
สวยนะยาย เก่านะ
ฮะ
มึงจะไม่ติดเก่าล่ะบอกให้ปลูกให้สวย เนี่ยอีแถวเนี้ยปลูกเนี่ยแถวเนี้ย ทางเนี้ยเดี๋ยวแม่จะถางไอ้ผักหางนี่ทิ้ง เนี่ยแถวเนี้ยให้สวยไปเนี่ยแถวเนี้ยทั้งแถวเลยเนี่ย หน่อยเราฟังต้นกล้วยออกแล้ว
แถวนอกไปเกี่ยว
อะไร
ดินคนละแกะ
เดินน้ำเป็นอย่างลูก น้ำขนมใช้ดิกินหมดได้เลย
ต่อไปเป็นการ เต็มแล้ว
ฮะ
เต็มแล้ว
เป็นเลยเหรอ
ต่อไปเป็นการปลูกผักชีไปเรื่อย
ไปปลูกไอ้นั่นกับอะไรก่อนดีกว่า
อะไรอ่ะ
กะเพราอ่ะ
นาง กบดิน
โอ้โหไม่ใช่หมานะ
<laughs> ไอ้ห่ากูเรื่อยๆ หลุมสองต้นเลย
โอ้เสียมเขามีหลายขนาดแท้
หนูต้อง กินช้างโตเข้า
เดี๋ยวเริ่มสองกบสิ
อ้าว
ใช้มือดิใช้มือดิ
เอาขาหลังเลยดีกว่าไหม
<laughs>
ใช้มือกบดิ
หมาเขาใช้ขาหน้านะ
ลูกเอามือ
ปลูกกะเพราไว้กินเอง ยามตกทุกข์ได้ยากจะได้มาอาศัยกินอยู่ที่นี่
ข้างแบบนั้นล่ะ
ทำยังไง
อยู่นี่ อยู่นี่
ไหน
ขับปลูกดิ
อะไรเกว่าอะไรนะก็จะเอาอะไรนะ
พัว
ทั่วขาวอ่ะ
นี่ไงเล่าย่าโอ้เขาปลู
เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเดินปลูกเขาหน่อยเดินปลูกเป็นคนไหม
กจะเสร็จแล้ว
ไว้น้องเอาละมา
อะไรอ่ะ
กะเพรา
นี่ไง
กะเพรา
อ๋อ เอาอีกต้น
ต้นอะไรยังไม่รู้จักเลย
ไหนปลูก
มันก็ต้องมีกันบ้างครั้งแรก
อย่าให้เหยียบเขาจะ
ทำไมแค่นี้มันหักมาอย่างนี้วะ
นี่ต้อง
ไม่ได้ผูกเชือกไว้เหรอเนี่ย อ๋อประตูเหรอ
เขาปลูกเขาเป็นแถวจะสวย
ตัวเลยเนาะ มาเดี๋ยวผมแบะให้ดีกว่าจะไวกว่า
ต้องสอนเขาไม่จำไม่สอนท่านเลย
ปั้นแล้วปั้นเยอะแต่ก่อน ปั้น เราแล้วก่อนเอา สองต้น
อะไรลูกกลมๆไข่จิ้งจกเหรอ
เหนื่อยจังไปก่อนไม่เคย เรางานเหนื่อย
เนี่ยต้องหาไม้ปักอะ เดี๋ยวลมเดี๋ยวมา
ไหน
มันจะไม่ล้มรักต้นเล็ก
ต้นใหญ่เลยดิ เออว่างั้นแหละตายเออ
ทำกินไม่เป็นก็ไปแม่ ทำอะไรไม่รู้เสีย
เลยปลูกหลายกอไม่ปลูกกอเดียวหมดเรื่องหมดราว
โอ้โหตั้ง10 หลุมไงไอ้10 หลุมนั่นน่ะ
แล้วผักชีอ่ะลงไหนเนี่ย
ทีวีมาไหนอะ
นี่อ่ะ
ลงหน้าแปลนที่ก็จับเลย
เนี่ยงานที่แฟนที่สับที่หนูสับไง เนี่ยหนูสับเนี่ยแกงเนี่ยเหมาะน่ะ เออน่ะ สับหินสมัยอีกน่ะ
เดี๋ยวก่อนให้เลินอาเลินทำให้ก่อน
เอาให้เราสูงค่ะ
ไอ้นาง เดี๋ยวเงี้ยไปห้วยปลูกทีหลังไม่ได้จิ้มเฉย
อะไรที่เฉย ปากนี่
มีดละ
เนี่ย
ของหลุมสุดท้ายก็
ไปกรุงเทพก็ใส่เงินมาผม หายพี่น้องเขา จะพอค่าน้ำมัน เออเว้ย อย่าที่เขา
นี่ตั้งเป็นคู่งั้นเด็กนี่เป็นง่าย
กำลังทำนี่อย่าที่เสียงอ่ะ ขอร้องเลย แม้แทงตูดก็ทะลุเอ้ยแทงตูดเอามือแทงตูดก็หลวง เอามันเฉือนปากแม่หมดละ
ไม่ได้แล้ว
ไอ้หนัง
อ้าว เหนือเลยบอกให้เฉือนเลย
ตูดอะเอามือแทงตูดที่หลุดนะ ผักเคยซื้อมาเพาะอะขอแทงที่แทงแทงหลุดนะ
มันโอ้ตั้งนานตั้งนานเลยก็ชาเฉือนแล้วหมด พังพินาศหมด
เออ โง่กันโห
ไอ้นางมันแยกนั้นดีดีสองหลุมดิมาหลุมละต้น นี่
หลุมละต้น
อ๋อหลุมละต้นเหรอ
เอ้ยมันมีหลายกบนะ
ไม่พอแล้วดิ หลุมเกิน
อะไรเลย ไอ้นั่นกูกะไว้สองวางไว้สองหลุมสองต้นไอ้สอง
นั่นต้นหนึ่ง
หลุมละสอง ถังอ่ะ กูก็พูดมาขันถูก
ก็ดีไหมล่ะ
นู่นนะขานู่นหลุมหนึ่ง
นุ่มไม่เอาแล้ววิธีไป
อะไร
ได้ตรงผลพาวิธี
อ้วนไปเอาขาหลังกบ หลุมไม่เอาขาหลังกบได้เลย
ใช้มือกดก็ได้ไม่ต้องใช้ขาแล้วพี่
อ๋อนี่เหรอประตูเขาเหรอ
ตัวอะไร เขาเอาเชือกผูกค่าคารถ คาเลยแก้ออกไปแล้ว
นี่ไงมิน่าทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้
ทำตู้กั้นแม่ง
เขาไม่ได้ไว้กั้นหญ้าเขาไว้กั้นหมา
มอง ราดน้ำเลยขันก็จัดขันขันนึง
หมาเข้ามาเยี่ยวรถผัก
เดี๋ยวเราขายดี แล้วเองก็กินเอาหมดนี่ ต้องทำอะไรพวกเราเนี่ยเขาก็มาบ้ากันทั้งเราเนี่ย
เอาโทรศัพท์อีกแล้ว
ใครอะ
โทรศัพท์ใครวะ
โอ้
ไปสิ เวลากูอยู่มันไม่โทรไปที่เลย
เฮ้ยโทรศัพท์มันเล็กเลยดิ
ไอ้เจ้เอ๊ะ มึงให้มึงไปมึงได้ยินไหมนะ
เงา
เอ้าไอ้นี่นี่บ้าไงนะ เออมึงบ้าดูเนี่ยคุณมองดูแล้วล่ะ
แกไม่ไปเองอะ
อ้าวกูบอกว่าไปเจ้